นะเขาจะสวยมากสำหรับวงเนี้ยสามารถใส่ออกงานได้นะคะใส่ออกงานได้ใส่อวดได้เอาจริงๆเพราะว่าเขาเป็นเนื้อแก้ว นะคะใส่แบบหนึ่งวงเก๋ๆไปเลยพี่เนี่ยยิ่งแบบใส่นิ้วกลางหรือว่านิ้วนางนะจะสวยมากนะคะสำหรับวงนี้เนาะจะอยู่ในตะกร้าที่5นะคะพี่ตะกร้าที่5หมายเลขการกดสั่งซื้อหมายเลข3อันนี้เป็นเนื้อแก้วเกรด A เลยนะถ้าเป็นวงแบบเนี้ยที่แม่ค้าให้คุณพี่เลือกรับชมเมื่อกี้เขาจะเป็นเกรดไท A เป็นเกรดไท A เฉยๆอันนี้เป็นไท A ค่ะเป็นเกรด A ค่ะพี่ลองสวมทับกับสีเหลืองให้หน่อยเป็นวงนี้ใช่ไหม นี่ค่ะ ใส่สวยเหมือนกันนะพี่ นะคะนี่ไม่ใช่ไซส์ของแม่ค้าเวลาใส่นิ้วเขาจะห่างนี่ค่ะ ใส่สวยนะแต่ว่าคุณพี่เห็นไหมอันนี้เขาจะใหญ่กว่ามีความใหญ่ความนูนกว่าค่ะพี่ เนาะนะคะสำหรับวงนี้ตะกร้า5หมายเลข